สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่เกม Pokemon TCG Pocket กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่น deck Pikachu EX บวกกับเจ้า Raichu ให้ทุกคนดูกันนะครับ ก็ deck นี้ก็เป็น deck top meta ในตอนนี้เลยนะ เป็น deck ที่แชมเปี้ยนในหลาย ๆ รายการเลือกใช้นะครับ ก็บอกกับว่าตอนนี้มีอีเวนต์ Genetic Apex Special Emblem 1 ขึ้นมาเนาะ ก็อยากให้ deck เนี้ยเป็นทางเลือกสำหรับทุกคนเนาะ ซึ่งผมก็ใช้ deck นี้แหละในการเล่นอีเวนต์นี้จนชนะติดต่อกัน 5 ครั้งได้ Emblem มงกุฎทองมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของ deck นี้กันว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ deck Pikachu EX บวกกับ Raichu เนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมใส่การ์ดอะไรไปบ้าง การ์ดใบแรกก็จะเป็นเจ้า บิบิลิดามะนะครับ ก็ผมจะใส่ไป 2 ใบเนาะ เป็นเจ้าบิบิลิดามะก็จะมี HP อยู่ที่ 60 นะครับ มีท่าโจมตีใช้ 1 Energy ตี 20 damage นะครับ ก็ถ้ามีบิบิดามะมันก็ต้องมีเจ้ามารุไมอีก 2 ใบนะครับ เจ้ามารุไมก็มี HP อยู่ที่ 80 นะครับ แล้วก็มีท่าโจมตีเป็น Electro Ball เนาะ ใช้ Energy 2 อันโจมตี 70 damage นะครับ ข้อดีของเจ้ามารุไมก็คือสามารถถอยโดยที่ไม่ต้องใช้ Energy นะครับ ทำให้ deck เนี้ยคล่องตัวขึ้นมากๆเลยทีเดียว ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าปิกาชูธรรมดาเนาะ ก็เป็นโปเกมอน basic มี HP อยู่ที่ 60 นะครับ มีท่าโจมตี 1 Energy โจมตี 20 ครับ ใส่ไป 2 ใบนะครับ แล้วก็ Raichu ก็จะเป็นมี HP อยู่ที่ 100 เนาะ มีท่าโจมตีชื่อ Thunderbolt ใช้ 3 Energy โจมตี 140 นะครับ เจ้า Raichu เนี่ยก็จะมากลบจุดอ่อนของ deck Pikachu EX ที่ตีได้แค่ 90 damage เนาะ ก็ Raichu ก็จะเป็น damage ก้อนใหญ่ 140 เอาไว้ปิดเกมเนาะ แต่ข้อเสียของท่านี้ก็คือจะต้องทิ้ง Energy ทั้งหมดบนตัวเจ้า Raichu ไปนั่นเองนะครับ หลังจากโจมตี โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูตัวต่อไปก็จะเป็น Thunder EX เนาะ ตัวนี้ใส่ไป 1 ใบ Thunder EX ก็จะมี HP 1ที่ 130 นะครับ มีท่าโจมตี Peak ใช้ 1 Energy เนาะ โจมตี 20 damage แล้วก็ท่าไฮไลท์ก็คือ Thundering Hurricane เนาะ ใช้ 3 Energy แล้วก็ทอยเหรียญ 4 ครั้งนะครับ โจมตี 50 damage ต่อจำนวนหัวที่ทอยได้เนาะ ตัวนี้ก็สามารถโจมตีได้สูงสุดถึง 200 damage เลยทีเดียว ซึ่งตัวก็จะเป็น damage ก้อนใหญ่ที่เอามาปิดจุดอ่อนของ Pikachu EX เหมือนกันนั่นเองนะครับ ดูโปเกมอนตัวต่อไปก็จะเป็นพระเอกของ deck นี้เหมือนเดิมก็คือเจ้า Pikachu EX นั่นเองนะครับ เจ้า Pikachu EX ก็มี HP อยู่ที่ 120 นะครับ แล้วก็มีท่าโจมตี Cycle Circuit เนาะ ใช้ 2 Energy โจมตีทั้งหมด 30 คูณกับจำนวนโปเกมอนสายฟ้าที่อยู่ตรง bench ของเราเนาะ ถ้ามี 3 ตัวก็เป็น damage 90 damage เลยนะครับ ถือว่ารุนแรงสำหรับ Energy แค่ 2 อันเนาะ โอเค โปเกมอนก็มีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวดูกันอีกทีว่ามีตัวอะไรบ้าง เป็นบิบิลิดามะ 2 ใบ ปิกาชูธรรมดา 2 ใบ Raichu 2 ใบ Thunder EX 1 ใบ มารุไม 2 ใบ แล้วก็ Pikachu EX อีก 2 ใบนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ์ดเทรนเนอร์ละครับ การ์ดเทรนเนอร์ก็จะมี X Speed 1 ใบนะครับ โปเกบอล 2 ใบ ศาสตราจารย์ออคิด 2 ใบ แล้วก็ซาบิน่า 2 ใบ เซิร์ชอีก 1 ใบ แล้วก็ซาคากิอีก 1 ใบนะครับ เจ้าซาบิน่าเนี่ยสามารถเอาออกใบหนึ่งแล้วก็ใส่เป็น Red Card แทนได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนจะใช้ Red Card เนาะ เพราะว่าตัดมืออีกฝ่าย แต่ผมมองว่าซาบิน่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมขึ้น deck list ไว้ให้ทางขวามือเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่น deck นี้กัน แต่พอมาเล่นอีเวนต์นี้ก็จะเจอคนทำ deck มาดักปิกาชูกันเยอะเหมือนกันนะครับ เจอเป็นมิวทูหรือเปล่านะ The Dark Side 88 เราได้เริ่มหลังนะครับ เหมือนเดิมครับ deck ปิกาชูเริ่มหลังจะเก่งมากนะครับ โอ้ แต่เราไม่ได้ปิกาชู EX เลยเนาะ เขาเป็น deck ธาตุน้ำ น่าจะเป็นฟิเซอร์บวกสตาร์มี่นะ เพราะว่าเป็น deck meta ตอนนี้เหมือนกัน เป็นฟิเซอร์จริงๆด้วยครับ เขาใช้โปเกเด็กเนาะ อ๋อ น่าจะเป็น deck 18 เทรนเนอร์นะครับ ถ้าเขาไม่ได้ลงโปเกมอนเข้าที่ bench แบบนี้ โอเค เราได้ปิกาชู EX มาแล้ว ผมจะติด Energy ให้กับเจ้าแมรูไมไปเลยไหม เดี๋ยวใช้แมรูไมในการตีดีกว่า แล้วก็ใช้บิบลิดามะตีฟิเซอร์เข้าไปเลย ฟิเซอร์ก็จะแพ้ท่าสายฟ้านะครับ โอ้ เขามี potion เขาจะมีคาซึมิหรือเปล่า คิดนานแบบนี้แสดงว่าไม่มีนะครับ โอ้ แบบนี้เราน่าจะชนะเนาะ เดี๋ยวผมจะติด Energy ให้กับเจ้า Marumai แล้วก็ใช้ Electro Ball ไปเลยนะครับ 90 damage เขายอมแพ้นะครับ เขาไม่มีโปเกมอนที่ bench เนาะ แล้วก็ไม่ได้คาซึมิด้วย เดี๋ยวเราไปลองกันอีกตาหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้โชว์ Raichu กับปิกาชูให้ทุกคนดูเลย เจอปิกาชูเนาะอาจจะเป็น deck ปิกาชู EX เหมือนเราก็ได้เนาะ โอเค เราได้เริ่มหลังนะครับ เป็น deck ธาตุน้ำอีกแล้วเนาะ ตอนนี้เราลง Pikachu EX ไปที่ Active เนาะ แล้วก็ ลงปิกาชูธรรมดาไว้ที่ bench โอ้ ทีนี้เป็น deck Starmie นะครับ deck Starmie คนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็น deck top meta เหมือนกัน เพราะว่าตั้งเร็วแล้วก็ตีแรงด้วย ใช้ออคิดจั่วการ์ดนะครับ โอเค ลง Thunder ไปเลย ก็เดี๋ยวติด Energy ให้กับปิกาจู แล้วก็จบ turn ก่อน ถ้าเขาไม่แปลงร่างเป็น Starmie นี่ แต่หน้าเราฆ่าเขาได้ เขายอมแพ้เลยนะครับ มือเขาไม่ดีเนาะ เฮ้ย วันนี้เราดวงดีจังเลย อีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้โชว์ความสามารถของ deck นี้เลย แต่ว่าดวงก็คือความสามารถอย่างหนึ่งนะครับ ไปอีกตาหนึ่ง นิโคเล จะเป็น deck มิวทูนะ โอ้แต่นี้เราได้เริ่มก่อนครับ พอเริ่มก่อนนี่เราจะเล่นยากหน่อยเนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ลง Pikachu EX ไว้ก่อนเลย ก็ Thunder แล้วก็บิบิลิดามะเลย เขาน่าจะเป็น deck มิวทู นั่นไงครับ เป็น deck มิวทูจริงๆด้วย ใช้โปเกบอลครับ โอเค ลงปิกาจูไปเลย แล้วก็จบ turn ก่อนครับ ทำอะไรไม่ได้เนาะ แต่พอเขาได้เริ่มก่อน เขาก็จะติด Energy ได้ก่อนเนาะ เอ้ย เขาได้เริ่มหลัง เขาก็จะติด Energy ได้ก่อน แต่ยังดีที่เขาเป็น deck มิวทูที่ ต้องใช้เวลาเตรียม Energy นะครับ ลงมิวทู EX มาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอเค เราได้ Raichu มาพอดีเลย ผมแปลงร่างไปเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวติด Energy ให้กับ Pikachu EX เลย แล้วก็จบ turn เลย เดี๋ยวตาหน้าเราก็ตีเขาได้ละ 90 damage เนาะ แต่เขาก็จะตีเรา 50 damage เดี๋ยวเราเอาบิลลี่ดามะขึ้นไป เอ้ย เจ้าเมรุไมขึ้นไปเนาะ เพราะว่า เมรุไมมันถอยได้เลย ไม่ต้องเสีย Energy ครับ โอเค ติด Energy ให้กับ Pikachu EX เนาะ แล้วเราก็ใช้ เมรุไมถอยกลับมา เอา Pikachu EX ขึ้นไป ก็เอา Pikachu EX ตีเลยครับ แต่ตาหน้าถ้าเขามีเซอร์ไนท์อยู่บนมือ เขาก็จะตั้ง เอ้ย เขาก็จะตีเรา 150 damage ได้แล้วนะ โอ้ แต่เขามีจริงๆด้วยครับ ทีเนี้ยแย่แล้วครับ โอ้ตอนนี้เราแพ้นะ โอ้ตอนนี้มือเขาดีมากๆเลยนะครับ น่าจะทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้น่าจะแพ้นะครับ เอายังไงดีเอ่ย ใช้โปเกบอลครับ เสิร์ชเจ้า Pikachu EX ขึ้นมาก่อน เอาแต่ได้เป็นเจ้าบิบลิดามะ แบบนี้ก็แย่เลยนะ ติด Energy ให้กับ Thunder แล้วกันครับ แล้วก็ใช้ซาบีน่า ก็จิกเข้าไปครับ ไม่น่าไหวนะครับตอนนี้ มือเขาดีกว่าเรามากๆเลย เขาแปลงร่างเซอร์ไนท์ได้ไวมากๆ โอ้ แพ้แล้วนะครับ เอ้ย ยังไม่แพ้เนาะ แต่ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวเรายอมแพ้เลย เดี๋ยวไปเจอกันอีกตานึงแล้วกัน ไม่ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูอีกตานึงนะครับ อยากลองใช้ Raichu ให้ทุกคนดู โอเคครับ ตอนนี้ได้เริ่มทีหลังเนาะ เจอได้ความมืดน่าจะเป็นโดกัส กับมาตาโดกัส ตอนนี้ไม่ได้ปิกาจูเลยเนาะ เขาลงเบตันลงมาเนาะ น่าจะเป็นเด็กโคกะ ใช้ออคิดนะครับ จั่วการ์ด โอเค แบบนี้ โอเคเลย จะติด Energy ให้กับ Pikachu EX ละกัน โอ้เขาได้ดูกันมาแล้ว เบตอนเขาตีเราติดพิษเนาะ จบ turn ก่อนครับ เดี๋ยวตาหน้าเราค่อยสลับตัว เอาปิกาชูขึ้นไปยิง แต่นี้เราน่าจะได้ใช้ไรชูเนาะ ได้ปิกาชู EX มาอีกใบ เดี๋ยวผมลงปิกาชู EX ไป ก็ติด Energy ให้กับ Thunder นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว เอาปิกาชู EX ขึ้นไปตี เขาส่งมาตาโดกัสขึ้นมาเนาะ โอ้เขาแปลงร่างปูรินเป็นร่าง2ละ ตอนแรกผมกะจะใช้ซาบิน่าสลับปูรินมาฆ่าเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวติด Energy ให้กับ Pikachu EX ด้านหลังก่อน แล้วก็ใช้ Pikachu ตีไปเลย ทีนี้เขาน่าจะใช้โคกะดึงมาตาโดกัสขึ้นเนาะ โอ้เขาตีมาเลยเนาะไม่เปลี่ยนตัวแบบนี้ แบบนี้แอบเข้าทางเราอยู่นะ ผมจะติด Energy ให้กับ Pikachu EX เดี๋ยวนะ ดู damage ก่อน ตัวนี้โจมตี 80 damage เนาะ โอเค เดี๋ยวผมว่าติด Energy ให้กับ Pikachu EX แล้วก็ใช้ตัวข้างบนตีไปเลยครับ ตาหน้าเขาก็จะฆ่า Pikachu EX เราได้ แต่ว่าเรามี Raichu อยู่เนาะ แล้วเขาก็เปลี่ยนตัวเอามาตาโดกัสขึ้นมาแทนนะครับ โอเค ก็เป็นไปตามแผนเราอยู่นะ ยังได้อยู่ ครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Raichu ขึ้นไปเนาะ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Pikachu EX ขึ้นมาเนี่ย damage เราจะอยู่แค่ 90 damage เนาะ เราจะไม่สามารถปิดเจ้ามาตาโดกัสได้ ซึ่ง Raichu ก็จะมาทำหน้าที่กลบจุดอ่อนในส่วนนี้ เราก็ติด Energy ให้กับ Raichu นะครับ แล้วก็ใช้ Surge จะดึง Energy บน field ทั้งหมดไปอยู่ที่ Raichu แล้ว Raichu เราก็จะสามารถใช้ Thunderbolt ได้ สามารถปิด damage ได้เลย เราก็จะชนะในตานี้ไปเลยนะครับ และนี่ก็คือความเก่งของ deck Pikachu EX บวกกับ Raichu นะครับ ได้ Raichu มาปิดจุดอ่อนเรื่องของ damage เข้าไป เนาะ ถือว่าเก่งมากๆนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ ถ้าใครมี Pikachu EX กับ Raichu ก็ลองไปจัด deck ตามดูได้นะครับ 5 win นะ ไม่ยากเลยทีเดียว โอเคครับ วันนี้ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อรอรับชมคลิปถัดไปของผมได้เลย วันนี้สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ